อย่างไรก็เป็นอนัตตา สภาพธรรมะเป็นอนัตตา ไม่ว่าใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม และกิเลสทั้งหมดก็อยู่ที่ความไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา จึงต้องอบรมปัญญา เป็นปกติเพื่อละคลายความยึดถือว่าเป็นตัวตน จากการสนทนาธรรมที่โรงเรียนดนตรีสุรนา บางขุนเทียน 19 กันยายน 2561
แค่ได้ยินคำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เป็นความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้แต่ความไม่รู้และการยึดถือว่าเป็นเราเนี่ยมีมากกว่าที่ได้ฟัง ต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไร สะสมความเป็นเราสะสมความไม่รู้มานานมากและเพิ่งจะได้ยินได้ฟังคำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแล้วก็เข้าใจในขณะที่ฟังแต่ขณะอื่นล่ะก็มีปัจจัยที่สะสมมาที่จะยึดถือว่าเป็นเราและไม่รู้เพราะฉะนั้นไม่มีการไปห้ามไม่ทำอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังผิดก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นั่งนิ่งๆเนี่ยทำไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรเป็นอนัตตาไปหมดแต่ไม่ใช่ให้เป็นอย่างนั้นแม้ขณะนั้นที่คิดก็เป็นอนัตตาทำไมมันนั่งนิ่งๆไม่ไปรักษาตัว ไม่ใช่เราที่จะไปบังคับแต่สะสมมาที่จะคิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นพวกเดรัจฉีเขาก็เป็นอนัตตาหมดไม่มีใครเป็นอนัตตาแต่เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะอยู่ที่รู้กับไม่รู้แต่ธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ธรรมะทั้งหมดต้องเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นฟังว่าธรรมะ ไม่ใช่เรา มีจริงๆเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยบังคับบัญชาไม่ได้ นี่คือความเข้าใจกว่าจะมั่นคงเพราะเป็นเราอีกแล้วเป็นเราอีกแล้วเวลาคิดอย่างอื่นแต่การที่ได้ฟังไม่สูญหายยังมีการระลึกได้ว่านี่ขณะนี้ไม่ใช่เราแม้ในขั้นคิดค่อยๆเพิ่มขึ้นจนกระทั่งฟังมากขึ้นเข้าใจขึ้นก็รู้ลักษณะที่ไม่ใช่เรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่รู้ว่าความเป็นเราน้อยลงหรือเปล่าเพราะอะไรด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปน้อยลงด้วยความเป็นเรา
ฉะนั้นความเป็นอนัตตาไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องไม่
ไม่ต้องเป็นอย่างเดิม ไม่ใช่เลยค่ะ
ครับ
ทำยังไงก็อนัตตา
ทำเป็นใช่ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะคิดยังไงก็อนัตตาแต่ไม่รู้ว่าเป็นอนัตตา
ครับ เพียง ได้ความเป็นตัวตนของเราเองพยายามที่จะไปคิดว่าเนี่ยมันเป็นอัตตาแต่จริงๆแล้วมันคืออนัตตาด้วยความเป็นธรรมะ
ค่ะ ขณะนั้นก็คืออนัตตาที่คิดอย่างนั้น
ครับเป็นธรรมะ
ต้องมั่นคงจริงๆค่ะไม่ว่าจะคิดอะไรยังไงเกิดอะไรยังไงก็คือเป็นธรรมะซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย
นะครับ
กำลังพูดเป็นอนัตตาหรือเปล่า
เป็นครับ
เห็นไหมคะถ้าไม่ถามก็เป็นเรา
เป็นเรา
แต่พอได้ยินก็จำได้
ค่อยๆจำ
ว่าไม่ใช่เราแต่แค่คิด
ครับ
จนกว่าลักษณะของธรรมะแต่ละหนึ่งเข้าใจขึ้นจึงคลายความเป็นอัตตาจากสิ่งที่ปรากฏ จะรู้ว่าความเข้าใจในความเป็นอนัตตามั่นคงเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อเป็นปกติ ไม่มีอะไรพ้นจากสิ่งที่มีจริงที่เกิดแล้วให้เห็นว่าเราไม่ได้ไปบังคับให้หิวหรือเราไม่ได้ไปฝืนว่าอย่ารับประทานทุกอย่างเนี่ยเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยเปลี่ยนสิก็คือเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนทำได้แต่ความจริงแม้คิดอย่างนั้นก็เกิดแล้วตามที่เคยสะสมมาที่จะคิดอย่างนั้น จนกว่าทั้งหมดเป็นธรรมะนั่นแหละค่ะคือมั่นคงจริงๆไม่เปลี่ยนนะคะอะไรจะเกิดก็คือเกิดแล้วคิดแล้วทำแล้วทั้งหมด
การที่มีกุศลที่เจริญขึ้นที่จะคลายเป็นปกติหรือว่าบุคคลนั้นทำให้ผิดปกติอะครับท่านอาจารย์
มีบุคคลไหม
ความจริงคือไม่มี
เห็นไหมคะกว่าจะลึกลงไปจนกระทั่งว่าไม่มียังคงเป็นคนยังคงเป็นเรายังคงเป็นคิดจะทำอย่างนั้นดีหรือจะทำอย่างนี้ดีตราบใดที่ยังไม่รู้ว่ากิเลสอยู่ไหน เขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่แต่งตัวเขาไปคิดว่ากิเลสอยู่ที่ดูโทรทัศน์แต่รู้ไหมว่ากิเลสคือเข้าใจว่าเป็นเราในเมื่อไม่มีเราเพราะฉะนั้นไปห่วงใยกังวลกับการเล่นดนตรีการฟังดนตรีการดูโทรทัศน์การเต้นรำการแต่งตัวไม่รู้เลยว่านั่นแหละเรา ยังอยู่เต็มที่กิเลสทั้งหลายหมดไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งความพอใจดูโทรทัศน์ก็เป็นธรรมะความพอใจแต่งตัวก็เป็นธรรมะความพอใจอาหารอร่อยก็เป็นธรรมะก็ยังไม่รู้เลยได้แต่พูดว่าทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ถึงเวลาจริงๆไม่ได้เป็น กลายเป็นเราไปหมดเพราะฉะนั้นผู้นั้นต้องรู้จริงๆว่ากิเลสอยู่ที่ไหนถึงจะละได้ตามลำดับกิเลสทั้งหมดอยู่ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เราเลย เป็นแต่สิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เป็นไปแต่ละขณะไม่ซ้ำและไม่กลับมาอีกด้วยกว่าจะถ้อยคำแต่ละคำนี้จะมาปรุงแต่งให้ค่อยๆคลายความติดข้องในความเป็นเรา
ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปในการค่อยๆละคลายอกุศลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เพื่ออะไร ดีไปเพื่ออะไร
เพื่อรู้ความเป็นจริงของธรรมะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ความเป็นจริงแล้วดีไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ต่างกันครับ
ค่ะ บารมีคือต้องมีความเข้าใจเป็นปัญญารู้ว่าไม่มีเรากว่าจะไม่มีเราได้ก็คือรู้ว่าต้องเป็นปกติที่จะเข้าใจให้ถูกต้องว่าสิ่งนั้นเกิดแล้วตามการสะสมตามปกติ ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเราคิดต่างกันทำไมเราชอบต่างกันทำไมอะไรไม่เหมือนกันเพราะมีปัจจัยที่ต่างกัน จึงต้องเป็นปกติเพราะฉะนั้นปัญญาเท่านั้นรู้แล้วจึงละ